สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยก็จะเอาเคล็ดลับนะคะ วิธีการปลูกข้าวสาลีนะคะ ไว้ให้แมวนะคะทาสแมวนะคะ ก็ จะบอกวิธีการนะคะ บอกวิธีการเอาข้าวสาลี เอามาทำให้มันต้นงอกอย่างนี้นะคะ เอามาเราสั่งแอปมาจากแอปLazada นะ ก้อยสั่งจาก Lazada นะคะ ก็เสร็จแล้วเอามาแช่น้ำหนึ่งคืนบ่ม เสร็จแล้วหนึ่งคืนเสร็จ เราก็เอามาแช่มาบ่มในผ้าขนหนูนะคะ หรือผ้าเสื้ออะไรก็ได้เก่าๆบางๆนะคะบ่มแล้วก็ใส่กระติกปิดฝาไว้หนึ่งคืนนะคะ มันก็จะเริ่มเห็นเม็ดงอกๆเริ่มเห็นเม็ดงอกออกมาเล็กนิดนิดๆแล้วนะคะ มันก็จะงอกขึ้นมาพองอกขึ้นมาแล้วเราก็เอามาใส่ขุยมะพร้าวได้เลยนะคะ ใส่ขุยมะพร้าวเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ คลุมปิดนิดนึงนะคะ คลุมปิดนิดนึง คลุมปิดพอมันเริ่มแทงขึ้นมาหนึ่งคืนนะคะ มันก็จะเริ่มแทงขึ้นมาแล้วพอเริ่มแทงขึ้นมา เราก็เอากระดาษทิชชู่ออกนะคะ ต้องเอาออกนะ เพราะว่าตอนแรกหนูก็ว่าจะไม่เอาออกเหมือนกันเนี่ย ถ้าไม่เอาออกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่โฟกัสไหมเนี่ย ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนจะเป็นลานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาออกแล้วให้เขาโดนแสงแดดนะคะ ให้แสงแดดเขาช่วยเนาะ เพราะฉะนั้น วิธีการทำปลูกนะคะ ก็นี่ไง นะ นี่ก็จะเป็นน้ำส้มฟันไม้นะคะ ฉีดน้ำส้มฟันไม้ช่วย เรื่องเชื้อรา นะ ฉีดน้ำส้มฟันไม้ แล้วก็ รดน้ำนะคะ พอชุ่มๆหน่อยๆนะคะ เคล็ดลับนะคะทาสแมวแล้วก็เราก็ต้อง ลองปลูกลองผิดลองถูกนะคะ ตอนแรกก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ แช่น้ำหนึ่งคืนบ่มเม็ดหนึ่งคืนบ่มเม็ดก็เอาไปใส่ห่อกับกระดาษห่อกับผ้านะคะห่อไว้กับผ้าแล้วก็ปิดใส่กล่องใส่กระติกไว้นะคะ แล้วก็หนึ่งคืนเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในขุยมะพร้าวได้เลยนะคะแต่ขุยมะพร้าวนี่ก็จะต้องทำการแช่น้ำไว้ก่อนแล้วนะ ทำการแช่น้ำไว้ก่อนแล้วนะคะ ข้าวสาลีนะคะ ข้าวสาลี เม็ดข้าวสาลีที่ เราเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้องแมวนะคะ น้องแมวเขาได้กินบนดาดฟ้าก็เลย ทำปลูกไว้ให้น้องนะคะปลูกไว้ให้น้องขมิ้นนะคะ น้องขมิ้น น้องขมิ้นน้องโชคเขาก็กินนะคะ น้องด้าเนี่ยก็กินเหมือนกันนะรู้สึกว่าเขากินหนูก็เลยอ่ะถ้าเขากินในเมื่อเขากินแล้วเราก็เลย เอาลองมาปลูกดูนะคะ มาปลูกดู นะแช่น้ำหนึ่งคืนบ่มหนึ่งคืนนะคะบ่มใส่ผ้านะคะ ใส่กระติกไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะ หรือถามว่าหนึ่งคืนหนึ่งคืนแล้วเม็ดยังไม่พอ เราก็จะสองคืนก็ได้ไหมก็ได้นะคะ เพราะว่าเม็ดมันก็จะเริ่ม ตอนแรกนะเม็ดมันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะให้ดูนี่ กล้องมันโฟกัสไหมมันก็จะงอกนิดเดียวนะคะ มันก็จะงอกนิดเดียวนะคะเนี่ยนี่พอมีรากออกนะคะ พอมีรากออก ถ้าจะ2 คืนก็หนูว่ากำลังดีเหมือนกันนะคะ กำลังดีเหมือนกันนี่ก็นี่อันนี้ก้อยเอาไว้แค่คืนเดียวนะคะ เอาไว้แค่คืนเดียว แต่ก็งอกอยู่นะคะ งอกอยู่ แต่ถ้าไม่บ่มไม่อะไรเลย ขนาดแช่น้ำคืนนึง ก็ยังไม่งอกเลยนะคะ ก็ยังไม่งอกเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ แช่น้ำแล้วก็บ่มด้วยนะคะสิ่งสำคัญคือต้องบ่มเม็ดด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็สั่งมานะคะเขาก็จะมีวิธีการดูนะคะ ก็ต้องขอบคุณร้านนี้มากๆเลย ที่เขาบอกนะคะ อันนี้จะเป็นเม็ดข้าวสาลีนะคะเดี๋ยวก็ให้ดูเนี่ยขี้กระดาษนิดนึง นี่นะเขาบอกว่าเป็นเม็ด วิธีการปลูกข้าวสาลีนะคะ วิธีการของ ออสเตรเลียนะคะ ของออสเตรเลียเลยนะ วิธีการนี้ค่ะให้ดูนะเขาบอกว่าให้แช่น้ำ5 ถึง 6 ชั่วโมงนะคะ แต่ก็แช่ไว้1 คืนนะ ไม่งั้นไม่ ถ้าเขาบอกว่าห้ามแช่เกินนะคะ ไม่งั้นไม่งอก แต่ก็แช่ไว้1 คืนนะคะ1 คืนก็ประมาณ8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ มาบ่มอีก24 ชั่วโมง นะคะ ก้อยก็แช่บ่มไว้เนี่ยเขาจะให้บ่มอย่างนี้เนี่ยบ่มผ้านะคะ ใส่ผ้าบ่มไว้ แล้วก็ใส่กระติกไว้นะ ปิดฝาแล้วก็ บ่มไว้1 คืนนะคะเขาบอกว่ารดน้ำ แล้วก็ไอ้นี่ไหลออกแล้วก็บ่มไว้นะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่ถาดนะคะ ใส่ถาดหลุมหรือว่าจะใส่เป็น อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีขั้นตอนนะคะ ขั้นตอน เขี่ยเม็ดให้กระจายลงดินนะคะ นี่อย่าให้เม็ดทับกันนะคะเขาบอกอยู่นะ นี่วิธีการนะคะเราก็ให้ดูนะคะ วิธีการดูแลนะคะ นี่นะ วิธีการดูแลของเขานะคะ ให้ดูชัดๆวิธีการดูแลนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ เอามาบอกนะคะ เพราะว่าบางคนปลูกไม่ขึ้นจริงๆ วิธียังไงทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะ ก็วิธีนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ปลูกข้าวสาลี ออสเตรเลียนะคะ ไว้ให้แมวนะคะ แมว ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ